ไปต่อกันที่ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาของสถาบันการศึกษาทางไกลค่ะที่ได้รับรางวัลในการแข่งขันการประกวดบรรเลงดนตรีไทยและการแข่งขันประชันฝีมือของเชฟประเทศไทย นักศึกษาของสถาบันการศึกษาทางไกลได้ใช้ทักษะความสามารถในด้านที่ตนเองมีความถนัดโดยการเข้าร่วมการแข่งขันการประกวดบรรเลงดนตรีไทยและการแข่งขันประชันฝีมือของเชฟประเทศไทย ซึ่งผลการแข่งขันเด็กหญิงกีรติการนราไทยนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นที่ได้เข้าร่วมการประกวดบรรเลงดนตรีไทยอโศกสังคีตครั้งที่ 15 ในงานสัปดาห์ดนตรีเซนคาเบียน SG Music Festival 2024 ได้รับรางวัลเหรียญเงินประเภทเดี่ยวเครื่องดนตรีขิมสาย ในส่วนของการแข่งขันประชันฝีมือของเชฟประเทศไทยนายอดิศักดิ์วัยยังนักศึกษากลุ่มคนไทยในต่างประเทศระดับมัธยมศึกษาตอนปลายได้รับรางวัลเหรียญเงินประเภท Duck Main Course รุ่น Professional Chef และเหรียญทองแดงประเภท Model Thai Street Food รุ่น Professional Chef ซึ่งถือว่าการแข่งขันนี้เป็นสุดยอดเวทีการแข่งขันประชันฝีมือการทำอาหารที่ได้รับการรับรองจากสมาคมเชฟโลก สำหรับการแข่งขัน Thailand 28 International Culinary Cup หรือ TICC 2024 ครั้งที่ 28 นี้จัดขึ้นณศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ